สวัสดีครับ จากร้านแว่นตาธีรพัฒน์ออปติคอลนะครับ วันนี้ก็จะมามาแนะนำการอ่านค่าสายตานะครับ จากใบบันทึกค่าสายตา ที่คนไข้หรือลูกค้าเนี่ยได้มาจากโรงพยาบาลจากคุณหมอนะครับ หรือได้มาจากร้านแว่นตา บางทีอาจจะไม่รู้ว่าค่าที่ได้มามีค่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับหลักๆนะครับผมก็จะมีตามนี้ฮะมีช่องนี้ไม่กี่ช่องเองหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องนะครับ ที่หลักๆที่จะใช้กัน ส่วนช่องนี้คือ อาร์ อี ก็คือตาขวานะครับ แอล อี คือตาซ้ายนะครับ สัญลักษณ์แทน โอ ดี นะครับ ตาขวา ตาซ้ายสัญลักษณ์แทน โอ เอส นะครับส่วนค่าแรกนะครับจะเป็นค่า เอส พี เอช นะครับ ก็คือค่า spherical เป็นค่าสายตาสั้นหรือสายตายาวนั่นเองนะครับ สายตาสั้นนี่จะเป็นลบนะครับ สายตายาวจะเป็นบวก ก็จะบันทึกไว้ช่องนี้นะครับ ส่วนถ้ามีค่าสายตาเอียงนะครับ ก็จะบันทึกไว้ช่อง ซี วาย แอล นะครับ ซี วาย แอล คือย่อมาจาก cylinder นะครับ ที่แปลว่าสายตาเอียงนะครับ เป็นค่าสายตาเอียง เอียงเท่าไหร่ก็จะบันทึกค่าตามนี้นะครับ ตาขวาตาซ้ายนะครับ ถ้ามีค่าเอียงนะครับ จะมีค่าองศานะครับ คือค่า axis นะครับ องศากี่องศาก็จะบันทึกไว้ตามนี้นะครับ อันที่เป็นค่าองศานะครับ ส่วน addition นะครับ ก็คือเป็นค่าสายตายาวสำหรับคนที่มีสายตายาวสูงวัย